สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ได้มาทำความสะอาดพี่น้อง ทำความสะอาดคันนาพี่น้อง หลังจากปักดำมาแล้ว เดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็สิได้เวลา ทำความสะอาดพี่น้อง เพราะว่า หญ้าก็เริ่มโป่งพอประมาณแล้ว เดี๋ยวมันสิยาวไปกว่านี้ ตัดหญ้าไปกว่านี้พี่น้อง หลังจาก ทำความสะอาดไปแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ ดูดีขึ้นมาหลายเติบพี่น้อง หลายท่านหลายคนหลายคนก็ดีคือสิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางคนที่เพิ่นดำแล้วไม่ก็ คือสิบ่ทันได้ตัด อ่ะพี่น้องลอง เบิ่งบอกเขาพี่น้อง สำหรับคันนี้ก็ ตัดหัวตาสีแล้วเด้อพี่น้อง ตัดหัวตาสีแล้ว สำหรับน้ำก็ พอมีอจอไอแจะอยู่พี่น้อง ก็บ่ถึงกับกับว่าขาดแล้วเนาะพี่น้อง น้ำก็ยังคงหลงเหลืออยู่ ถ้าฝนบ่ตก จักมือสองมือก็คือสิแล้วใส่อยู่ดอกพี่น้อง ถ้าบ่มีน้ำซะเลย เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นมาแซม เพราะว่าให้รู้สึกว่า หญ้ามีน้อยๆพี่น้อง หญ้าบ่ค่อยหลายจักเท่าใดให้นี่ แล้วธงหนึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่มาธงที่สอง ธงข้าวเจ้าแล้วแล้ว ก็เลยลวงลงมาหา ธงข้าวเหนียวต่อพี่น้อง เห็นความเขียวชอุ่มแล้วก็ มีแห้งอกมีแห้งใจแล้วพี่น้อง สำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวเนาะพี่น้อง ตัดหญ้าออกแล้วก็รู้สึกว่าดูดี พยายามอย่าให้หญ้าปกคลุมอย่างหลายนะพี่น้อง หันปกคลุมหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาปกเขาเฮา ทำให้ต้นข้าวเสียหาย สำหรับมื้อนี้ นำการทำความสะอาดบริเวณคันนามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ